วันนี้จะมาลองนั่งรถเมล์เชียงใหม่ดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ป้ายป้ายรถเมล์ ห้างห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ อยู่ที่ป้ายปอสิบนะครับ บ้านขวัญเวียงรอบเมืองเชียงใหม่เดี๋ยวดูกันครับว่าไปที่ไหนบ้างแต่ก่อนอื่นนี่ งงมาก ป้ายมันเยอะฮะอันนี้ก็ป้ายอันหนึ่ง อันนี้ก็ป้ายอันหนึ่งอันนี้ก็ป้ายอันหนึ่งอันนี้ก็ป้ายอันหนึ่งและและที่ยังงงๆมากก็คือจุดรอเนี่ย คือจุดที่นั่งรอเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นครับเนี่ยฮะ แต่ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปว่าจะให้ผมรอตรงนี้ หรือจะให้ผมรอตรงนั้น โอเค ตอนนี้ผมจะขึ้นสาย บี สอง นะครับ ไปสนามบินครับ ก็ค่าตั๋วรถเมล์นะครับก็สิบห้าบาทครับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนสาย อันนี้เป็นสาย บี สอง นะครับผม สาย บี สอง กำลังจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตกำลังจะเข้าสู่สนามบินเชียงใหม่ครับ ก็กำลังเลี้ยวเข้าสนามบินเชียงใหม่นะฮะตรงนี้นะครับ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับห้าเส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี หลังจากออกจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ รถบัส ก็จะเข้าสู่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ นะจะขับวนเข้าไปในตัวสนามบินเลย นะ ขับตรงเข้าไปในตามช่องทางของรถยนต์จะไม่มีป้ายบอกเด่นชัดนะครับ ว่านี่คือป้ายรถเมล์นะฮะเพราะฉะนั้นผู้โดยสารเนี่ยต้องสังเกตดูว่ามีรถบัส ผ่านเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วคนขับเนี่ย ก็จะจอดนะครับให้ผู้โดยสารเนี่ย ลงนะครับตรงจุดประมาณผู้โดยสารขาออก นะครับเราจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับถ้าสมมติเรา ออกมาจากสนามบินแต่ถ้าเราไม่ได้ขึ้นณจุดนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์ตรงนี้ครับเดินออกมาจากอาคารด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขึ้นรถ บัสตรงจุดนี้ครับผม ก่อนที่จะพ้นประตู สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ออกไป แล้วก็ขับ ไปผ่านหน้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตอีกทีหนึ่ง หลังออกจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะครับ รถบัสก็อันนี้สาย บี สองนะครับก็จะวิ่งไปตาม ถนนเข้าสู่ใจกลางเมือง นะก็ไปย่านต่างๆนะสายนี้นี่จะไปสิ้นสุดกันที่ ขนส่งที่เรียกว่าอาเขตนะครับก็เป็นท่ารถขนส่งรถบัสนะครับเพราะฉะนั้นก็ จึงเชื่อมกันระหว่างสองเส้นทางนะครับก็คือสนามบินเชียงใหม่กับ ท่ารถนะครับโดยมีมีการมาวนรอบคู นะผ่านโรงเรียนวัฒโนพายัพนะครับ ก็ส่วนมากก็จะผ่านในจุดหลักๆนะครับเพราะว่ารถเมล์เนี่ย ทางเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องการให้คนท้องถิ่น นั่งเพื่อลดปัญหาเรื่องการจราจร นะลดการใช้มอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ฉะนั้น เป็นสิ่งที่ทางเชียงใหม่เนี่ย ใฝ่ฝัน อยากจะมีรถบัสสาธารณะสายประจำมานานแล้ว นะครับแล้วก็ดีทั้งคนเชียงใหม่เองในพื้นที่แล้วก็ดีทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่ว่าคุณจะมาจากทางไหน นะมาจากสนามบิน มาจากท่ารถบัสนะครับหรือมาทางรถไฟ ก็จะมีรถบัส วิ่งเชื่อมโยง ที่สำคัญก็คือ ผ่านแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนต่างๆรถบัสกับรถแท็กซี่เนี่ยแตกต่างกันตรงไหนนะครับบางคนเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยเรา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 นึก ภาพรวมของของคนไปเที่ยวนะบางทีก็อยากจะนั่งไปเรื่อยๆนะครับไม่อยากจะบอกว่าไปลงตรงจุดไหนจุดไหน เฉพาะตายตัวนะครับบางทีก็นั่งชมเมืองอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะไปประเทศไหน ถ้ารู้ว่ามีรถบัสผมจะนั่งวนลูปก่อนนะ นะขึ้นต้นสถานีหรือตรงไหนนะถามกระเป๋ารถเมล์นะครับเราก็จะนั่งวนไป นะ การนั่งวนก็จะได้ชมตัวเมืองโดยที่ไม่ต้องเดิน เวลารถบัสผ่านตรงไหนเราก็จำว่าตรงนี้น่าแวะนะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็เคยแวะ แวะที่ตลาดนะในต่างประเทศ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของรถสาธารณะสายประจำนะครับในตัวอย่างนี้ผมนั่งรถบัสสาย บี สอง นะวันนี้ตั้งชื่อว่า บี สอง นะฮะ เริ่มจากสนามบินไปยังอาเขตนะครับ ยังไม่ผ่านสถานีรถไฟถ้าไปถึงอาเขตจะต้องการต่อเชื่อมไปสถานีรถไฟก็ไปต่อสายเป็นรถบัส บี หนึ่ง สิบห้า บาทตลอดสายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น นั่งชมวิวรอบเมือง สบายในตัวอย่างนี้ก็ผ่านโรงเรียนอีกแล้วนะผ่านโรงเรียน ยุพราชนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้า ตลาดสมเพชรนะครับตลาดสมเพชรนะฮะ วนเข้ารอบคูเมือง ไปเรื่อยๆเพื่อจะมุ่งหน้า กาดหลวง นะครับ มุ่งหน้ากาดหลวง จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดเดียวที่ ไม่มีรถสาธารณะสายประจำจริงๆก็มีแหละครับแต่ล้มลุกคลุกคลาน หลายครั้งหลายปีทำให้วันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย จึงมีการเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้เกิดรถสาธารณะสายประจำให้ได้ นะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ได้นั่นหมายความว่าปริมาณผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็จะสูงขึ้นไปอีก นะครับในช่วงเย็นๆเราจะเห็นรถนักเรียน เด็กนักเรียนเนี่ยนะ นั่งรถสาธารณะสายประจำกันมากขึ้น จุดนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะนิมิตหมายที่ดี ไม่เช่นนั้นนะฮะเด็กนักเรียนบางคนก็ต้อง ขับมอเตอร์ไซค์มานะ เกิดอุบัติเหตุมากมายนะครับ จุดนี้นี่ในภาพนี้ก็คือกำลังผ่านช่วงบริเวณกาดหลวง แต่ก็ไม่ตรงเป๊ะถึงกาดหลวงนะครับ เราสามารถที่จะบอกกระเป๋ารถเมล์ได้ว่าโอเคช่วยบอกหน่อยนะครับว่า ถึงกาดหลวงแล้วบอกด้วย จุดตรงนี้นะฮะในเรื่องของป้ายรถเมล์เนี่ยผมเคยไปนั่งรถบัสรถเมล์เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นผมว่าเขาทำดีมากเลยนะที่โตเกียว เขาจะเขียนเลยป้ายนี้ชื่อป้ายอะไรป้ายหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ก็ทำให้รู้เลยว่าตอนนี้เราถึงตรงไหนแล้ว ย่านไหนแล้ว นะครับโดยที่เราดูแผนที่แล้วดูที่ป้าย นะครับไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยสมมติเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าป้ายนี้ มันคือมันคือย่านไหนเพราะว่า เราไม่รู้นะครับว่าย่านไหนแต่ที่ในในญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้เลยฮะว่าย่านนี้ป้ายเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยถึงไหนละ เพราะเขามีแผนที่ให้เราดูด้วย อันนี้ก็ อีกหน่อยก็คงปรับปรุงได้เพิ่มเติมได้ว่าเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยว ในภาพนี้เรากำลังวนมาถึงจะถึงอาเขตละ นะครับจะถึงอาเขตละนะครับเพราะอาเขตนี้ก็จะสิ้นสุดสถานีปลายทาง รถก็จะ หยุดพักวันนี้รถเนี่ยปริมาณความถี่อาจจะมีแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแต่ผมว่า รับได้ครับอีกหน่อยมีปริมาณมากขึ้น คนก็นั่งมากขึ้นนะครับก็ต้องเพิ่มความถี่รถให้นะฮะอันนี้ถึงอาเขตพอดีจะเห็นรถบัส บี หนึ่ง อีกคันหนึ่งจอดรออยู่ตรงนั้น สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับห้าเส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี